วัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ เจอกันอีกหนึ่งรอบนะครับ คุณเปา
ครับ
วันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ การอยู่คอนโดเก่าเก่าว่าแบบ
อืม
มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ที่ไม่มีแซมอยู่ในคลิปนี้นะครับ ก็เพราะว่าเขาอยู่บ้าน แต่เราเนี่ยเราแบบผู้แบบเบี้ยน้อยหอยน้อย
เออ ใช่ใช่เรามากรุงเทพแรกๆมาแบบ
เออ ใช่มาจากต่างจังหวัดเนาะ
เออทำงานน่าสงสาร อื
<laughs> ก็เลยมีประสบการณ์ที่ตรงกันนะครับ
ม
แต่อยู่คนละที่กันนะครับ ผมมาอยู่แถวบางพลัดแถวจรัญอันนี้อยู่แถว
อ่าคุณอยู่แถวลาดพร้าว
ลาดพร้าว
อืม
เราก็จะมีกำลังแค่พออยู่นะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าคอนโดมันมีสมัยก่อนเราไม่มีประสบการณ์เรื่องคอนโด
อืม
เรื่องแบรนด์ของยี่ห้อคอนโดต่างๆครับ
ใช่ ใช่
เราก็จะเห็นว่าอะไรถูกก็เข้าไปดูก่อน
เออ
แล้วห้องพอได้ก็อุ้ยโอเค
อืม
จัดไปอะไรเงี้ย
ใช่
เออของเปาเป็นไงบ้างเนี่ยลองเล่าดูสิ
โอ้โห
โอ้โหเลยอ่ะเปิด <laughs> เออ
ตอนนั้นมานะ อยู่อพาร์ตเมนต์แถวราม
อ่า
แล้วก็ search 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 อยากได้ละคอนโดสักหลังหนึง search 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 เจอนี่เนต
อืม
เว็บอะไรแล้ววะ อะไรไม่รู้อะแต่ว่า เออก็เลยมาดู
อืม
บรรยากาศคอนโดก็ใช้ได้นะราคาประมาณ300,000กว่าเกือบ400,000ถูกนะถูกไหม
อืม ใช่ จะบอกว่าคอนโดที่หมายถึงนะครับ จะเป็นคอนโดหลักแสน นี่ก็หลักแสนเหมือนกัน
อ่า
เพราะว่าเราดูเรื่องงบเป็นหลักเนาะ
ใช่
เออ
เรื่องงบแล้วก็เออมันดีอย่างมันได้ห้อง
ห้องใหญ่
ใหญ่ 40ตารางเมตร
อืม
มีสระว่ายน้ำ
แล้ว300,000กว่าบาท
ใช่
โอ้โหคือเหมาะสำหรับคนไม่มีประสบการณ์แล้วก็เบี้ยน้อยหอยน้อยนะเออ
ใช่ฮะ ด้วยความเป็น first impression ดูแล้วชอบเลย
นี่
ก็เลยตกลงซื้อเลย
<laughs> ครั้งเดียวเลย
ครั้งเดียวครั้งเดียว
โอ้โห
อ่ามีต่อราคากันนิดหน่อยแล้วก็ซื้อเลยไม่ได้เทียบ
อืม อืม
คือเราอยู่แถวนี้เราก็คงจะ
ชิน
ชิน
อืม
อืม
เหมือนกันเลยนะครับ คือตอนที่ผมดูคอนโดห้องแรกที่อยู่อาศัยจริงๆ ตอนนั้นน่ะ ไม่มีประสบการณ์เลย เพราะเรายังอยู่มหาลัย
อ่า
อันนี้คือห้องแรกคือใช้เงินพ่อซื้อ
อ่า
เออ
ก็เหมือนกันแหล้ว
<laughs> แล้วก็หลักแสนบาท การที่เจอห้องนั้นก็คือ search อินเทอร์เน็ต
อืม
แล้วไม่รู้ด้วยว่าอะไรมียี่ห้ออะไร
อ่า
เห็นว่าแบบริเวอร์ไซด์สงสัยริมน้ำว่ะ
เออชื่อดีดิ
แล้วราคา 500,000กว่าบาท
อ่า
คนอื่นเขาขายแบบคอนโดใหม่ๆตรงข้ามกันนะ990,000 1.2 ล้าน เที่ยวของกูได้ขนาดเท่ากันเลยอ่ะ
เออ
520,000
โห
รีบไปดูเลย
ดี
รีบไปหาโทรหาเจ้าของบ้านเจ้าของห้องเลยไม่มีดูเทียบห้องอื่น
อืม อืม
ไม่มีดูเทียบคอนโดอื่น เจอเจ้าของเสร็จปุ๊บวางจองเลย
อืม อ๋อชอบเหมือนกัน
ครั้งเดียวครั้งเดียว เหมือนกัน
First impression เหมือนกันอืม
ครั้งเดียวเหมือนกัน แล้วไม่ได้ดูสภาพแวดล้อมเลยด้วยความที่ไม่มีประสบการณ์อะไรเลย
อืม
ก็ดูแต่ห้องว่าแบบเฮ้ยห้องก็ไม่ร้าว
ครับ
ไม่เป็นอะไรก็อยู่ได้ปกติ ก็เลยซื้อไปอยู่ไป
อ่า อ่า
อืม
ตอนนั้นเรียนวิศวะหรือยัง
เรียนแล้ว
อ๋อก็ยังก็พอมีความรู้เรื่องโครงสร้างอะไรบ้าง
รู้แต่โครงสร้างแต่ไม่รู้เรื่องแบรนด์
อ่า
เนาะมันจะคนละแบบกันไม่รู้ยี่ห้อไม่รู้อะไรแต่รู้ว่าอ๋อดูออกแล้วว่าโครงสร้างเป็นยังไงนิดนิดหน่อยหน่อยแล้วห้องส่วนใหญ่มันจะไม่มีฟังก์ชันนะ
อ่าอ่า อ่า
มันจะเป็นห้องเปล่าๆแต่ห้องมันใหญ่อะมันเหมือนอพาร์ตเมนต์อะแต่ว่าเราซื้อมันอะ
อืม อืม อ๋อของไม่เป็นแบบนั้นเป็นห้องสตูดิโอใหญ่ๆเลย
อืม ใช่ใช่ใช่
อ๋อแต่ของห้องเปานี่มี แบ่งห้องนอนห้องนอนห้องนั่งเล่น
one bed อ่ะ อ๋อ โอ้ถูกกันเนี่ย
อะไรอย่างนี้ด้วยมีแบ่งด้วยอืม
300,000กว่าได้ของดีนะเนี่ย
เฮ้ยได้ของดีดี
<laughs> ของผมสตูดิโอนะครับ500,000
อืม
แล้วก็พออยู่เสร็จปุ๊บมีปัญหาอะไรบ้าง เท่าที่อยู่มาระยะยาวๆรวมๆกัน
โอเค ปัญหา
<laughs> อืม
อย่างแรกเลยคือที่ต้องเจอทุกวันนะ ที่จอดรถ
อืมเจอกันไหมครับใครที่อยู่
อ่า มา กลับมาคอนโดเวลาไหนแม่งก็เต็มเต็มตลอดเลยอยากถามว่าเออคอนโดสมัยก่อนอะที่จอดรถมันแบ่งเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ว่าทำไมมันเต็มตลอดอะ
อืม ส่วนใหญ่ตามกฎหมายนะครับมัน 33%
อืม อืม
33%ของจำนวนห้องทั้งหมด แต่พอเป็นคอนโดที่เราซื้อกันอ่ะส่วนใหญ่อ่ะมันเป็นคอนโดแบบ8ชั้น
อืม อืม ใช่แปดชั้นอ่า
คอนโดเตี้ยคอนโดเตี้ยครับคอนโด8ชั้นเนี่ยแล้วพอมันเตี้ยเนี่ย ที่จอดรถอ่ะไม่มีใครทำ2ชั้นหรอก มันคือชั้นหนึ่งนั่นแหละแล้วก็
แล้วก็จอดแปะแปะกันไป
ชั้นหนึ่งแล้วก็ถนน
อืม อืม
เขาก็นับมาเป็นที่จอดรถ
อืม
เพราะฉะนั้นตึกที่เหลืออีก7ชั้นน่ะมีกี่ห้องไม่รู้แหละทุกคนก็ต้องมาจอดในลานเดียวกัน
อืม
ที่จอดรถมันเลยน้อย
นั่นแหละพอมันน้อยแล้วอ่ะพอเราทำงานกลับดึกใช่ไหมฮะเราต้องไปจอดแปะข้างนอก
อืม อืม อืม
แปะข้างนอกซึ่งจอดยากยากเพราะมันต้องถอยเข้าซองใช้เวลานานมาก
ใช่
แล้วก็ ถ้าณวันนี้ตอนนี้ขายไปแล้วนะแต่ว่าณก่อนที่จะขายประมาณ3 ปีอ่ะ
อืม
ก็ ที่จอดที่อื่นอ่ะตรงนั้นอ่ะเขาเริ่มทำเป็นบ้านเป็นตึกืเป็นอะไรแล้วมันก็ไม่มีที่จอดแล้วปัจจุบันเนี้ยที่กลับไปดูนะ
อ ม อืม หนักกว่าเดิมอีก
หนักกว่าเดิมฮะอืม
<laughs> คือเหมือนกันเลยคือคอนโดอะครับนอกจากจะใต้ตึกไม่พอแล้วอ่ะมันลามไปถนนข้างนอกเลย
อืม
จอดกันแบบ แล้วก็แบบเอาง่ายๆคือสิ่งแวดล้อมของแต่ละคอนโดอะนะมันก็จะตามกลุ่มนั้นๆนะครับ
อืม ใช่
ของผมที่ตัดสินใจขายตอนนั้นนะขายไปแล้วเหมือนกันเพราะว่าจอดรถกันเนี่ยนอกจากจะต่อจะทับจะอะไรกันแล้วด้วยนะ
อืม
เข็นกันแบบว่าไม่ใช่เข็นเพื่อสบายๆนะเข็นชนกันแบบอีลุงตุงนังอ่ะ
อืม อืม
โหดมากคือแบบถ้าเกิดจอดแปะนะ
อืม
เขาด้วยความที่แบบต่างคนต่างอยู่มากๆอ่ะ
อืม
แล้วมันรำคาญกันแบบที่จอดรถต้องแย่งกันอ่ะ
อืม
บุบอ่ะเอางี้ดีกว่าเข็นกันบุบอ่ะ
อ่า มีทะเลาะกันบ้างไหม
ต้องเอาโฟมมาแขวน
อืม
เคยเพื่อนๆเคยไปจอดรถที่ลานจอดรถหมอชิดไหมครับ
อืมอืมอืม
ลานจอดรถใหญ่ตรงนั้นที่มีสวนจตุจักรนะทุกคนน่ะที่จอดตรงนั้นน่ะต้องเอากล่องไอ้กล่องข้าวอ่ะที่เป็นโฟมอ่ะมาแขวนหน้าป้ายทะเบียนหน้าหลังเพราะว่าเข็นกันคอนโดผมอ่ะแบบนั้นเลย
อ่า อืม เออ อ่า
คือเข็นกันแบบไม่สนใจอ่ะกูต้องออกให้ได้อ่ะ
อืมอืมอืม แล้วเรื่อง คุณภาพคุณภาพคนอะไรแถวนั้นเป็นยังไงบ้างถ้าเกิดว่าเป็นเรทราคาประมาณนั้นของเบส
อื้อหือ อื้อหือ
อ๋อเหรอ คือเลยอ่ะเออมันยังไง
อันที่หนึ่งโครงสร้างตึก
อืม
โครงสร้างตึกก็คือมันไม่มียี่ห้อที่เราไปซื้ออ่ะแล้วมันก็ถูกๆเสียงทุกห้องได้ยินหมด
อ่า อืม
คือ ข้างๆเราอยู่ห้องกลางห้องซ้ายก็ได้ยินห้องขวาก็ได้ยินข้างบนน่ะทำให้แขวนเสื้อตกอ่ะเหรียญตกอ่ะได้ยิน
อืม อืม อืม
แก๊ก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 เดี๋ยวของตกปึ้งปังใครลากตกอ่ะได้ยินหมด
แต่ว่าข้างบนนี่เพิ่งฆ่าตัวตายไปเมื่อเดือนที่แล้วใช่ไหม
น้ำหยดเลยไม่ใช่
เออ เออไม่ใช่นะ
คือที่เจอตลอดเลยนะคือห้องข้างๆเนี่ยจะเป็นห้องแบบ เป็นมีลูกมีสามีภรรยาแต่เป็นวัยรุ่นอ่ะ
อ่า
แล้วก็ทะเลาะกันตลอดแล้วชอบทะเลาะตีสองตีสามทะเลาะกันจนแบบห้องอีกข้างๆนึง
อืมเอา
ห้องข้างๆนึงอ่ะ
มันไงละมึง
<laughs> ห้องข้างๆอีกฝั่งนึงอ่ะไปแจ้งความ เพราะว่าเขาทะเลาะกันแบบทำร้ายร่างกายด้วย
อืม อืม
เอาง่ายๆผมอยู่กับน้องสาวนะน้องสาวผมร้องไห้เลย
อืม อุ้ย
ทะเลาะกันแบบเรารู้อะว่าในห้องอะ ต้องรุนแรงอะ
อุ้ย
เออคือน่ากลัวมากเลยแล้วก็ตื่นเช้ามาเวลาเราผ่านแล้วก็บางทีบังเอิญเจออะก็จะเหมือนกับทำมันไม่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะหมายถึงว่าเขาอะนะ
อืม อืม เสมือนว่าไม่มีใครรู้
ไม่มีใครรู้นึกว่าไม่มีเสียงไม่มีอะไรมั้งแต่ผู้หญิงอะตาเขียวหัว
อ่า เฮียปูดแล้วอืม
นี่หมดเลยเอออันเนี้ยเจอตลอดที่อยู่อาศัยเลยแล้วก็เขาก็ไม่เคยย้ายไปไหนเช่านานมากเลยแต่เราอะซื้ออยู่เราหนีไปไหนไม่ได้แต่เขาเช่าเป็นปีทะเลาะกันวันเว้นวัน
อืม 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 อ่า แล้วเรื่องเช่าเนี่ยคอนโดราคาประมาณเนี้ยค่าเช่ามันก็จะไม่แพงมากอ่ะ
ถูก
น่าเหลือประมาณแบบ5,000 6,000 7,000ประมาณนี้เนาะ
นี่ยังดีนะ
เรทประมาณนี้ไหม
ของเบนซ์นะ3,000เช่าเท่าอพาร์ตเมนต์เลย
อุ้ยเหรอ
<laughs> ค่าเช่า3,000แล้วก็
อืม
มันอยู่ใกล้ ใกล้โรงเรียนแล้วมัน
อ๋อ
คนที่มาพักอาศัยอะครับมันก็ไม่ใช่โรงเรียนม.6 อะแล้วก็ไม่ใช่เด็กมหาลัยอะ
อืม อืม
จะเป็นอารมณ์เทคโนหรือไม่ก็ก้ศนปวชอะไรเงี้ยจะเป็นเด็กแบบอารมณ์วัยรุ่นอะ
โอ อืม อ่าทรงอย่างแบด
ใช่แล้วก็มันจะ ผสมทุกอย่างอะ
อืม
พีคๆคือรปภที่คอยดูแลใต้ตึกอะโดนตีหัวอะ <laughs> คนดูแลเราอะโดนตีหัว
เออ
<laughs> เราก็เลยแบบไม่ได้แล้วอะ
เออ
ไม่ไหวแล้ว
อืม
อยู่ในระยะหนึ่งเรารู้สึกว่าไม่คุ้มกับความเสี่ยงละ
อืม
เพราะมันเกิดเหตุบ่อยเหลือเกิน
อืม
เออเราก็เลยแบบเออตัดสินใจขายปัญหาเยอะมาก
อืม อืม
มีเจอพีคๆอะไรอีกไหม
เออคอนโดผมอ่ะไม่ค่อยมีตีกัน
อืม
แต่ว่ามีการแบบ เป็นความสนุกสนานกันมากกว่าแต่สนุกสนานในแบบเกินตัว
เอออ๋อ อ่า
ก็คือทุกเย็นนะฮะทุกเย็น เหล่าพี่ๆวินมอไซค์
อ่า
ก็จะจับกลุ่มกัน
อ่า
กินเหล้า
อ๋อ
เปิดเพลงเปิดผับเปิดเธคกันข้างล่าง
เออ
โอ้แล้วมันมากผมอยู่ชั้น8 นะผมอยู่ชั้น8นะ
เป็นเหมือนกันเลย เออ
วินเขากินอยู่ชั้นหนึ่งนะแต่ผมเนี่ยเสมือนนั่งอยู่ในวงเลย
เออ
เออ
<laughs>
เอ้ยเอ้ย
ใช่
จุดนั้นพอมันเจอทุกวันเข้ามันก็ หงุดหงิดแต่ว่าทำอะไรไม่ได้เพราะเราต้องเจอเขาทุกวันลงไปเจอเขาทุกวัน
อืม ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวหัวปูดเหมือนรปภนะ
ใช่ใช่
แล้วก็มีความน่ารักของเพื่อนบ้าน
อืม
มันก็ไม่ได้มีอะไรโหดร้ายนะแต่ว่าเพื่อนบ้านหลายๆห้องด้วยความที่เป็นเขาเป็นห้องเช่าแล้วก็ไม่รู้เขาคืออะไรนะแต่เขาไม่ค่อยจ่ายค่าไฟกัน
อืม เออ
เขาโดนยกมิเตอร์กันบ่อย
เออ
แล้วหลายๆห้องก็เลยมาขอเสียบปลั๊กพ่วงห้องเราอะไรอย่างเงี้ยเอออะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
อืมอืม <laughs> เสียบปลั๊กพ่วงเลย
เสียบปลั๊กพ่วงฮะไปใช้ไฟห้องนั้นเออก็เออก็
สุดยอด เออ
เสียบชาร์จแบตเสียบพัดลมอะไรแบบเนี้ย
อืม จะได้เป็นจุดให้แบบพิจารณาของเบนซ์นี่คล้ายกันแต่ไม่ใช่ไม่จ่ายค่าไฟแต่ไม่จ่ายค่าส่วนกลาง
อืม อืม
ไม่จ่ายค่าส่วนกลางคือด้วยความที่เราอยู่เป็นตึกเตี้ยครับมันอยู่ตามซอยลึกๆเนาะเวลามีเสียงเพลงแบบเนี้ยเหมือนกันเลยคือดังกระหึ่มมันจะแบบ
ใช่ กระหึ่มมากอืม
แล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ยเกือบทุกวันเลยวันเว้นวันเลยมีปาร์ตี้มีอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็เจ้าของที่ปล่อยเช่าก็จะไม่ค่อยได้มาเพราะเขารู้ว่าปัญหามันเยอะเขาไม่อยากมารับรู้
อ่าใช่
แล้วเขาก็จะเก็บแต่ค่าเช่าโดยที่ค่าส่วนกลางบางทีก็ไม่ยอมจ่าย
อืม
จนนิติมีปัญหาของผมมีทั้งหมด5ตึก
อืม
คือพอเป็น5ตึกอ่ะพอคนไม่จ่ายพร้อมๆกันเยอะๆอ่ะมันก็เลยอยู่ไม่ได้
อืม
ก็เลยต้องตั้งนิติแยกตึกใครตึกมัน
อ๋อ
ต่างคนต่างดูแลเป็นของตัวเอง
อืม
ทั้งที่มันเป็นโครงการเดียวกันนะ
อืม
แล้วพอต่างคนต่างดูแลด้วยกันคราวนี้ตึกไหนไม่จ่ายเยอะสุดก็มีปัญหาเยอะสุด ปัญหาเยอะสุดทำให้มีปัญหาในตึกตัวเองแล้วลามมาถึงตึกคนอื่น
เออ
<laughs> คือ
ยังไงวะ
มันหนักกว่าเดิมตอนแรกนึกว่าแบบจะทำให้แบบเคลียร์ง่ายขึ้นใช่ไหม
เออต่างคนต่างอยู่ไปอ่า
พอแยกเสร็จปุ๊บนิติแยกกันเสร็จปุ๊บบุคลากรเนี่ยตามใต้ตึกก็ต้องแยกเป็น5จุด
อืม
fixed cost ของแต่ละตึกเยอะขึ้น
อืม
แล้วคนที่ไม่จ่ายก็ยังไม่จ่ายคงเดิม
เหมือนเดิมอืม
ห้ามใครไม่จ่ายค่านิติใครไม่จ่ายค่าส่วนกลางห้ามจอดรถนะไม่ทำนู่นไม่ทำนี่ให้
อืม
ไม่จอดรถในตึกเองก็เลยมาจอดตึกคนอื่น
อืม
มันเป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้เลยอะ
อืม
แล้วเรารู้เลยว่า
แม่ง
ปัญหาแบบเนี้ยยาวก็เลยขายทิ้งโดยที่แบบไม่อยากเก็บเอาไว้ปล่อยเช่าด้วยซ้ำครับเพื่อนๆบางคนอาจจะรับได้ก็ได้แต่ว่าถ้าผมนะผมรู้สึกว่ามันปวดหัว
อืม
วันนั้นที่ถามกันนะตอนที่เราตัดสินใจจะขายอ่ะก็แบบจะเก็บไว้ปล่อยเช่าดีไหม
ใช่ อืม
ตัดภาระเนี่ย
อืมใช่
<laughs> เพราะว่าพอคอนโดที่ไซส์ขนาดนี้ครับค่าเช่ามันก็จะถูกกลุ่มคนที่ไหว ที่จะมาเช่าก็อีกกลุ่มหนึ่งเนาะ
อืม ของเบานี่ตอนขายขายให้คนที่เขาอยู่คนที่เขาเช่าไปเลยก็
อืม อืม
หรือว่าเขาอยู่แล้วเขาชอบก็โอเค
ใช่ใช่
เอาเลยเออ
บางคนก็จะชินอย่างเงี้ยก็เหมือนกันเลยก็ประกาศขายในราคาที่ไม่ได้แพงครับเราซื้อมาไม่แพงเราก็เลยขายไปในราคาที่แบบเหมือนอยู่ฟรีแล้วก็ขายเท่าทุนไป
ก็จบง่ายดี อืม อืม อ่าเออใช่
ก็มีคนที่กำลังพอดีพอดีที่เขารับได้กับแบบนี้เนี่ยเขาก็ชินหรือว่าเขาไม่ได้
ใช่ อืม
ซีเรียสมากอ่ะก็
อืม
ถือต่อ
อืม
ส่งต่อกันไป
อืม
แต่คนที่ซื้อใหม่ในยุคปัจจุบันนะครับก็พิจารณาเนี่ยเหล่านี้ครับ ถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือจะดูให้ลูกๆครับเนี่ยอันนี้คือมันเกิดขึ้นจริงในคอนโดที่ no name ด้วยแล้วก็ถูกเกินไป
อืม อืม
เพราะฉะนั้นก็อาจจะแบบเลือกแบรนด์ขึ้นมานิดนึงที่แบบคุ้นๆหูแบรนด์ที่อยู่ในตลาดนะครับที่คุ้นๆหูเนี่ยก็จะมีความปลอดภัยเข้มงวด
อืม
นะขนาดแบบ
อืมใช่
เจ้าเล็กๆนะราคาล้านหนึ่งล้านสองเนี่ยแต่เขาเข้มงวดมากก็มี
อืม
ก็มันจะทำให้สมาชิกในบ้านปลอดภัย
อืม
รปภ.ก็จะไม่โดนตีหัวเหมือนคอนโดผมนะครับ
ต้องดูระบบการจัดการโดยรวมด้วยเนาะไม่ใช่ดูแค่แบบชอบชอบที่นี่ชอบตึกนี้อะไรมันดูมากต้องดูมากกว่านั้น
ใช่ เออ ใช่จะไม่ได้ดูแต่
เพราะมันเป็นการอยู่ไปเป็นแบบอยู่เป็นสังคมอ่ะมันต้องมีอะไรหลายๆอย่างต้องจูนเข้าหากัน
ใช่ใช่ ใช่จะไม่ได้ดูแค่ราคากับตัวขนาดห้องนะใช่ไหม
อื ไม่เอานะไม่เอา
ต่อให้ถูกเท่าเดิมนะถ้าเราณเวลานี้แล้วก็กลับไปซื้อนะ ไม่เลย
ไม่ดีกว่า
ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ได้โดนมาแล้วก็เอาให้มันผ่านไป นะพอไปเริ่มใหม่ในอีกแบบหนึ่ง
อืม เออนี่ถามหน่อยแล้วคอนโดแบบเนี้ยซื้อมาแต่งซื้อมา renovate ขายอ่ะดีไหมถ้าเป็นคอนโดแบบเนี้ยลักษณะที่เราเคยอยู่เนี่ย
ดี ในด้านลงทุนอ่ะดีนะครับเพราะว่าราคามันไม่แพง
อืม อืม
แล้วก็คนที่จะมาซื้อลงทุนเนี่ยก็ซื้อแบบนี้เยอะ
อืม
3-4 แสนค่าเช่ามันจะโดนค้ำไว้ละว่าแบบขั้นต่ำต้องเท่าอพาร์ตเมนต์อ่ะ
อ่า
3,000 up เพราะฉะนั้นห้องยิ่งถูกยิ่งดีสำหรับคนที่ลงทุน
อืมโอเค
3 ล้านบาทซื้อห้องแบบนี้ได้ 5-6 ห้องเลย
โอ้
ซื้อคอนโดใหม่ได้อาจจะ 1-2 ห้องถูกปะ
เออ แทบจะเกือบชั้นเนี่ย
ใช่แล้วก็เพียงแต่ว่าคนที่ลงทุนแบบนี้เขาต้องมีประสบการณ์อยู่แล้วว่า
อืม
ก็จะมีโอกาสที่จะต้องตามค่าเช่าบ่อยหน่อย
อืม
มีโอกาสที่แบบห้องจะช้ำ
อืม
แล้วก็มีอะไรโวยวายเนี่ยก็ทำใจไม่สนใจให้นิติให้อะไรจัดการตามกฎหมายไปอย่างเงี้ย
อืม
แต่เกิดคนที่เครียดง่ายก็ไม่แนะนำ
เออใช่แต่ว่าคอนโดที่ราคาถูกอ่ะมันต้องตามค่าเช่าบ่อยกว่าคอนโดที่เนาะ
ใช่ต้องตามเพราะว่า
อืมอันนี้เจอมากับตัวอืม
นะ มันต้องตามค่าไฟไม่จ่ายเงี้ย
เออ
ค่าเช่าจ่ายแต่ค่าไฟค้างหลายเดือนบิลก็มาแจ้งที่เรา
อืม
จะยกหม้อมายกที่เราอย่างเงี้ย
อืม
มันจะมีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้น
อืม
นะครับ ก็เนี่ยครับเพื่อนๆเป็นประสบการณ์ที่2คนนะครับมาแชร์กัน
ครับ
ต่างทิศทางต่างสถานที่นะแต่เรื่องคล้ายกันหมดเลยเพราะว่า <laughs> ผมถามจากเพื่อนๆหลายๆคนนะจะคล้ายๆกันหมดเลยในคอนโดที่แบบบางทีมันถูกเกินไปเนาะ
อ่า อืม
ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับเราจะได้เอาประสบการณ์ที่เราเจอในอสังหาทุกรูปแบบนะครับมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย